รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะอ่ายิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่สามจังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมอ่าไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ at w หกสามห้า หรือสแกน คิว อาร์ code มาได้เลย at w หกสามห้า นะครับผม โอเคครับผม ไปไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่นะฮะวันหยุดยาวเราก็มีคลิปให้ได้ชมให้ได้เลือกดูกันนะฮะวันนี้เนี่ยมาพบกับรถพิเศษคันหนึ่งเลยนะครับกับ Yamaha อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม นะครับผมนี่เป็นตัวฉลอง หกสิบ ปี World จี พี ของทาง Yamaha นะครับคันนี้เนี่ยวิ่ง ห้าร้อย โลเท่านั้นนะคุณผู้ชมวิ่งน้อยมากๆสภาพใหม่จัดแล้วปี หกเจ็ด ด้วยนะฮะนี่นะครับปี หกเจ็ด ก็คือปีนี้นะฮะนี่ปิดสวิตช์ off run แป๊บนึงเดี๋ยวมาให้ดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับเห็นล้นๆอย่างนี้คือเขาจัดทรงให้ดูสวยงามนะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นอ่าคนนี้เป็นเจ้าของเดียวกับ Aerox คันที่แต่งสติกเกอร์นะครับผมที่ขายไปนะฮะอ่าชื่อเดียวกันเลยนะครับไปขนมาทีเดียวสองคันเลยนะคันนี้ห้าร้อยโลแท้ๆเลยนะครับเดี๋ยวมาดูเอกลักษณ์กันดีกว่านะครับผมนี่ดิสเบรกนะครับผมเขาจะมีลายตามขวางมาให้เลยนะฮะยังอยู่เลยนะครับแล้วก็เอาเล็บจิกเนี่ยไม่สึกเลยนะครับ mark เดิมตามหัวน็อตอยู่ครบหมดใส่น็อตมุงกุฎสีทองมาด้วยบางจุดนะครับมี spool ด้านหน้าฮะเป็นการล้มล้อหน้ามาให้ด้วยนะฮะแถบยางนะครับผมนี่แถบสียางยังอยู่ดอกยางลึกนะครับผมห้าร้อยโลแท้ๆเลยนะครับจะบอกว่ากระจกเดิมมีนะครับผมสองข้างเลยนะฮะอ่าท้ายเดิมมีนะครับผมตัวบังโซ่ตรงนี้มีให้ด้วยนะครับผมคือของเดิมเนี่ยมีครบเกือบทุกอย่างเลยนะครับแล้วสภาพรถเนี่ยใหม่จัดจริงๆเดี๋ยวจะมาขายถูกที่สุดในประเทศไทยกันให้ดูนะฮะอ่ะนี่ฮะแม้กระทั่งนี่ครับหัวน็อตนะครับยังมีป้ายสีดำเนี่ยเห็นไหมฮะเมจิกสีดำเนี่ยนะครับจากเดิมโรงงานศูนย์มาเลยนะครับคือคันนี้สภาพใหม่จัดจริงๆคีบกลางยางยังอยู่นะฮะเห็นไหมครับนี่ไล่ไปเลยนะครับผมตัวนี้นะฮะอ่ะสภาพสวยนะครับผมมีแต่งมาจัดทรงมาเนี่ยแต่ว่าเขาก็มีไฟลงไฟเลี้ยวมีท้ายเดิมให้นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะให้ เอ บี เอส มานะครับผมแล้วก็ระบบเบรกของตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นของไบเบ้นะครับไบเบ้เนี่ยเป็นบริษัทลูกของ Brembo นะครับผมเพราะฉะนั้นเบรกเอาอยู่แน่นอนให้มาสอง pot ด้วยแล้วแถมให้ เอ บี เอส มาด้วยนะครับผมอ่ะตัวนี้ระบบสตาร์ทจะไม่เหมือนตัวที่แล้วแล้วนะฮะตัวนี้ระบบสตาร์ทจะมาอยู่ตรงนี้นะครับจะมารวมส่วนใน Switch Off Run แต่ออกแบบใหม่จะไม่ใช่ตัวสไลด์แบบ M slash หรือว่า เอ็ม ที สิบห้า แต่อย่างใดนะครับผมความพิเศษของซีรีส์ อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม นะครับนอกจากอ่าพวกสีนะฮะนอกจากไบเบ้แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ Quick Shifter นั่นเองนะครับผมตัว Quick Shifter เนี่ยจะมีไว้ทำอะไรคือตัว Quick Shifter เนี่ยเขาโฆษณาแปะสติกเกอร์ไว้แบบนี้เลยนะครับมีไว้สำหรับเวลา อยู่ในสนามนะครับแล้วมีเหตุที่แบบว่าเอ้ยเรากำคลัตช์ตบเกียร์ไม่ทันอะไรอย่างนี้นะฮะเราสามารถตบเกียร์ไปได้เลยนะครับผมตบเกียร์ไปได้เลยโดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับอันนี้คือความสามารถของ Quick Shifter ที่เขามีให้นะฮะในตัว อาร์ หสิบห้า ธรรมดาเนี่ยจะไม่มีตัวนี้นะครับโช้คหน้าของเขาจะให้เป็น Upside Down มาด้วยเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนุ่มนวลและเอาอยู่แน่นอนนะครับคันนี้เนี่ยแต่งออกมาเป็นแนวแบบเหมือนลงสนามนะฮะแต่ไม่ได้ลงสนามนะคุณผู้ชมนะคือเขาแต่งเอาสวยเอางามนะครับเหมือน Aerox คันนั้นนะครับเขาก็แต่งสติกเกอร์รอบคันเลยนะครับเขาเป็นสาวกแบบยามาฮ่านะฮะอ่ะคันนี้เดี๋ยวจะมาดูราคากันว่าเท่าไหร่กันเชียวนะครับเรามาดู สิ่งต่างๆที่อยู่ในหน้าจอกันดีกว่านะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะใน cockpit ของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีไฟ hazard ไฟผ่าหมากนะครับ start stop นะครับผมอ่ะแล้วก็มีไฟ pass ไฟเลี้ยวแตรนะฮะบนหน้าจอนะครับผมนี่ก็จะมี โอ ดี โอ นะฮะอ่ะเราก็สามารถกด info ที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับเพื่อเลือกดูว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ เราสามารถกดดูได้นี่นะฮะเห็นไหมฮะทริปหนึ่งทริปสอง โอ ดี โอ อันนี้มีแค่ทริปหนึ่งทริปสอง โอ ดี โอ นะครับกดไปอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น average นะครับอ่านี่ฮะห้าสิบหกโลลิตรเหรอฮะโอ้โหนี่มี traction control ด้วยอันนี้ลืมพูดไปได้ไงนะครับ traction control เนี่ยสำคัญมากๆนะครับคือสมมุติว่าคุณขับรถเนี่ยเจอลูกระนาดหรือว่าเจอหลุมทำให้ล้อหน้ากับล้อหลังของคุณเนี่ยไม่ความเร็วไม่สัมพันธ์กันอันนี้บอกแบตเตอรี่นะครับผมความเร็วไม่สัมพันธ์กันเนี่ยนะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยล้มได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมการมี traction control เนี่ยเขาจะปรับ balance ล้อหน้าล้อหลังให้ความเร็วเนี่ยสมดุลใกล้เคียงกันพอล้อใดล้อหนึ่งที่ลอยจากถนนแล้วมันลงสัมผัสกับพื้นถนนอีกครั้งหนึ่งนะฮะมันจะได้ไม่เกิดการ slick ของยางกับพื้นถนนนะครับทำให้เราไม่เสียศูนย์นั่นเองนะฮะภาษาชาวบ้านก็คือทำให้เราล้มยากมากยิ่งขึ้นมีทั้ง เอ บี เอส นะครับเวลาถนนลื่นๆเนี่ยก็ล้มยากอยู่แล้วนะครับ traction control เข้าไปอีกนะครับโอ้โหขับมันแน่นอนนะครับมี Quick Shifter มี เอ บี เอส traction control นะครับระบบเบรกบายเบ้นะฮะแค่นี้ก็โอ้โหหรูหรามาเห่าแล้วนะครับเราลองสตาร์ทกันเลยดีกว่านะครับ ทีเดียวติดครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะฮะตัวนี้ระบบไฟหน้าเนี่ยเขาจะเป็น แอล อี ดี นะครับนี่นะเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงไฟต่ำให้ นี่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะคือไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในนี้เลยนะครับนี่ฮะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น daytime running light ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยเขาจะมาไว้ตรงนี้แต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาใส่ตัวนี้มา แอล อี ดี มานะครับทำให้มันดูเพรียวไปกับตัวรถเลยนะครับด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟ hazard ให้นี่ฮะ ติดทั้งคู่เลยเห็นไหมฮะแล้วก็ไฟท้ายไฟเบรกติดครบหมดรถสวยมากๆนะครับไม่มีล้มไม่มีชนและไม่มีแปะเลยด้วยซ้ำนะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดสวิตช์ off run นะฮะให้ดูควันขาวกันนิดนึงมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมอ่ามีไฟบอกเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะเป็นสัญลักษณ์เกียร์ N นะครับแล้วก็บอกรอบสมมุติเราบิดคันเร่งนะฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่แล้วมันมีไฟ shifter ด้วยไหมฮะไฟ shifter คืออะไรไฟ shifter เนี่ยเอาไว้สำหรับสมมุติว่าคุณอยู่ในสนามใช่ไหมอันนี้ผมใช้สวิตช์ off run ปิดไปนะคุณอยู่ในสนามเนี่ยแล้วคุณไม่มีเวลาละสายตาจากท้องถนนมาดูที่หน้าจอใช่ไหมครับตัวไฟตัวนี้จะทำหน้าที่เตือนว่าเฮ้ยรอบสัมพันธ์ในการเปลี่ยนเกียร์แล้วคุณก็สามารถกำคลัตช์แล้วเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นคือมันเป็นความสะดวกสบายที่ผสมปนเปไปกับความสนุกเร้าใจในท้องถนนนะครับผมอ่าก็ใครเอาไปลงสนามอะไรเงี้ยก็ยิ่งดีนะครับและ อาร์ สิบห้า เนี่ยก็สร้างชื่อในเมืองไทยมามากมายเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า add ไลน์กันอะไรยังไงกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะฮะเดี๋ยวจะได้มาคุยกันในส่วนของ part เรื่องราคานะครับผม
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะวิธีการ subscribe นะครับผมอันนี้คือหน้าช่องของผมนะฮะจริงๆคุณเข้า YouTube เนี่ยคุณสามารถเลือกนะครับนี่ฮะเลือกนะฮะแล้วกดพิมพ์ว่า Wolfper Bike บนนี้นะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เข้าไปภายในช่องนะครับก็จะขึ้นมาหน้า interface แบบนี้นะครับให้คุณกดติดตามนะฮะกดติดตามแล้วเนี่ยกดเลือกลงมานะครับจะสามารถแจ้งว่าให้แจ้งเตือนทั้งหมดนะครับผมอ่าก็จะไม่พลาดการติดตามนะครับกับรถที่ช่องนะฮะรถที่ช่องมาเรื่อยๆนะครับผมนะก็ทุกคันจบค่อนข้างไวลูกค้าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีนี้นะฮะมันจะทำให้ระบบของ YouTube เนี่ยไปแจ้งเตือนคุณได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ในส่วนของการ add ไลน์นะครับคุณผู้ชมเราจะเลือกไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับสมมุติผมย้อนกลับไปเลยนะครับว่า ไปสู่หน้าแรกเลยหน้าหลักนะครับผมคุณสามารถเลือกเข้าตรงเพิ่มเพื่อนนะครับตรงที่เป็นสัญลักษณ์รูปคนนะฮะเป็นบวกนะครับแล้วกดเลือกค้นหามีให้เลือกสองอย่างอย่าเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับให้เพิ่มด้วย ไอ ดี ไลน์ นะครับผมคุณแค่พิมพ์ แอด นะครับผม นะ แอด แบบนี้ตัวสัญลักษณ์แบบนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย ดับเบิลยู หก สาม ห้า แค่นี้นะครับแล้วกดแว่นขยายทางด้านขวานะครับก็จะขึ้นแบบนี้คุณก็กดเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับอันนี้เขาเพิ่มเพื่อนแล้วมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับผม
มาในส่วนของเรื่องราคานะครับผมตัวนี้อ่ะก่อนเรื่องราคานะฮะอัตราบริโภคน้ำมันเราก็เห็นไปแล้วนะครับผมแล้วก็น้ำมันเนี่ยเราสามารถใช้ อี ยี่สิบ ได้นะครับผม เก้าเอ็ด เก้าห้า และโซฮอล์ได้ส่วนเรื่องราคานะฮะมือหนึ่งเนี่ยตัวนี้อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น ประมาณปลายปลาย แปดถึงเก้าพัน นะครับผมอันนี้ยังไม่รวมว่าหน้าร้านขายเท่าไหร่นะฮะอ่าอันนี้คือราคา Official แล้วกันนะครับก็ตีกลมๆอนุมานว่าแสนสี่นั่นเองนะครับผมอ่าแสนสี่นั่นเองนะครับอ่าในท้องตลาดมือสองตอนนี้ขายกันอยู่ แปดหมื่น กว่าถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมอันนี้คือราคาในท้องตลาดมือสองแบบทั่วไปแต่ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่ที่ Wolfper Bike แน่นอนนะครับผมตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมลดอ่าห้าร้อยโลนะคุณผู้ชม เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ห้าร้อยโลปี สองพันยี่สิบสาม แต่จดปี หกเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็คือปีนี้นั่นเองไม่กี่เดือนเท่านั้นนะฮะ book service มีนะครับผมเล่มพร้อมชุดโอนครบรถบ้านมือเดียวนะฮะมีอุปกรณ์เดิมพวกท้ายเดิมไปให้กระจกเดิมไปให้นะครับที่บังโซ่เดิมไปให้ด้วยนะครับผม นะในในราคานี้ถูกที่สุดในประเทศไทย สวยที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้นะเวลานี้ยังไม่มีคู่แข่งนะครับเพราะ ห้าร้อย โลเท่านั้นนะฮะแล้วรถไม่ล้มไม่ชนไม่แปะใดๆมาทั้งสิ้นด้วยนะครับรถบุคคลมือเดียวเท่านั้นเลยนะฮะ เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะฮะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ห้าร้อยบาทค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะขนาดโคราชชลบุรีเนี่ยคิดแค่ห้าร้อยนะครับผมค่าทางด่วนทางด่วนอะไรรวมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับคุณที่อยู่ เชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตนะฮะจากจะให้ส่งให้เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เป็นค่าใช้จ่ายที่รบกวนคุณแน่นอนนะครับเราได้รถดีๆไปแน่นอนนะฮะอยู่ห่างไกลกันก็บริการถึงนะครับใน หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นเองนะฮะเรามีทีมงานเร่งด่วนไปส่งให้ถึงที่ได้เลยนะครับผมนี่รวดเร็วอย่างกรุงเทพเนี่ยได้ same day นะครับผมกรุงเทพปริมณฑลเนี่ย สมมุติซื้อเช้าซื้อสายอย่างเงี้ยได้บ่ายๆหรือเย็นก็ได้แล้วนะครับผมหลังเลิกงานเราก็ส่งให้ได้นะฮะอ่ะอันนี้บริการแรกบริการที่สองตรวจเช็ค ยี่สิบ จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบเครื่องและระบบแบตเตอรี่นะฮะเช็คให้ไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะครับผมนะและแต่คันนี้จะต้องบอกว่าครบ หนึ่งพัน โลอย่าลืมเอาเข้าศูนย์ไป run-in นะฮะต่อให้เราถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วก็ตามนะครับอ่าครบ หนึ่งพัน โลทำไมถึงต้องไป run-in ถ่ายน้ำมันเครื่องอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันอาจจะมีเศษตะกันจากการผลิตได้นะครับรถมันยังใหม่จัดนั่นเองนะฮะอ่ะโอเคอันนี้บริการที่สองนะครับตรวจ ยี่สิบ จุดและดูแลเรื่องของเหลวให้บริการที่สามนะครับผมรับประกันตัวเครื่องยนต์ต่างหากจากทาง Wolfper Bike ให้อีกหนึ่งเดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่คันนี้เหมือนโชคสองชั้นเพราะคุณจะได้รับประกันศูนย์ห้าปี ห้าหมื่น โลจากทาง Yamaha ไปด้วยนั่นเองนะครับผม สามบริการนี้โทรมาได้เลยที่ ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอน อาร์ หนึ่ง ห้า เอ็ม มีคันเดียวแล้วตัวนี้เป็นลายพิเศษฉลอง หกสิบ ปี World จี พี จากทาง Yamaha ด้วยนะครับหายากนะฮะแล้วราคาถูกที่สุดในท้องตลาดคิดนานคิดช้าอดแน่นอนเหมือนเคยนะครับผมบางที ห้า นาที สิบ นาทีไปเรียบร้อย ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ ผม แอท ดับเบิลยู หก สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับส่วน Facebook Fanpage นะฮะก็ชื่อ Wolfper Bike นะครับผมเอาเบอร์โทรศัพท์ผมเนี่ย ศูนย์ หก สี่ หก สาม หก สาม หก สาม ห้า เนี่ยไป search ใน Facebook ก็ได้นะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ